เฮ้อนี่ก็ผ่านมาหนึ่งปีแล้ว ข้าคิดถึงหน้าเมียข้าเหลือเกิน ข้ารอเมียที่ท่าน้ำทุกวันเลย
หนึ่งพันปีอะไรล่ะไอ้ต้อย หัวหน้าเพิ่งจะเข้ามาเล่นเกมเนี่ยเองก็เพ้อเจ้อไปเรื่อย หนึ่งพันปีที่เองว่าเขาว่ากลิ่นเท้าเองมากกว่า
แล้วเองไม่หนักกว่าหรือ
นี่พวกนายอย่าทะเลาะกันสิบูลลี่กันน่ะ น่าเกลียดที่สุดในโลกเลย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Pirate ว้าว เกมแนวนี้นะคะ ก็จะเป็นเกมนั่งเรือยิงกันนะคะ แบบสไตล์ของโจรสลัดนะคะ ตอนนี้ภารกิจของเราก็คือขับเรือไปเอาเรือลำนั้นกันนะคะ ทุกคนเห็นไหมเห็นเรือโจรสลัดไหม เรือลำมันเก่าแล้วไงเราก็ต้องเปลี่ยนลำแล้วนะคะเอ้ยตอนนี้เราก็อยู่เกาะที่แบบว่าดูแบบเหมือนเกาะผีสิงเลย เหมือนหาสมบัติอะไรประมาณเนี้ย โอเค พวกเรามาเปลี่ยนเรือกันดีกว่า เย้เราก็ได้ย้ายเรือลำนั้นแล้วนะคะ โห เรือนี้ดูเท่สุดๆไปเลย แล้วก็มีลูกเรือนะคะ ลูกเรือ หนึ่งสอง มีฝั่งนี้สอง แล้วฝั่งนี้อ่ะหนึ่งสอง เอ๊ะ มีฝาแฝดหรือเปล่าเนี่ยทำไมแต่งตัวคล้ายๆกัน แล้วก็มีลูกเรือข้างหน้านะคะ เรามาเลือกธงกันดีกว่า ระดับหมวยแล้วก็ต้องเป็นธงนี้เลย เรือลำนี้จะมอบความรักให้เธอนะจ๊ะ จุ๊บว่ะ <laughs> โอเคนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็เล่นไม่เป็นหรอก แต่ว่าก็พยายามนะ เราก็จะขับเรือไป ตอนนี้เราก็หยุดจุดตรงนี้เราก็จะไปตามลูกศรนะคะ ที่เขาบอก เฮ้ย ข้างหน้ามีศัตรู เอาละฮะ จังหวะนี้เราต้องเปิดประเด็นกันแล้ว นี่มันถิ่นของข้า เอ็งเป็นใคร เอ็งเข้ามาในที่แห่งนี้ทะเลของข้าได้อย่างไรกัน เจ้าต้องโดนข้ายัด เอ๊ะ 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 ฮะ ง่าย ง่ายแบบนี้เลยเหรอ เอ้า ไททานิก เน่เน่เน่ เน่เน่โอ้ย เสาเสาทุ่ม เย้ เราก็ทำลายศัตรูไปหนึ่งลำแล้วทุกคน วู้ฮู้ อันนี้ก็เหมือนแบบว่าเรือลำเมื่อกี้มันขนของผิดกฎหมายอะทุกคน เออ เราก็จัดการไปแล้วเรียบร้อยนะ ยังไม่ทันทำอะไรเลย มืดซะละ <laughs> ว้าว ดูสิ ตอนกลางคืนยังสวยเลยอะ มันดูหลอนๆดีนะเรือของเราเนี่ย ภารกิจเราเราก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรนะ เดี๋ยวต้องตามลูกศรไปนะคะ ตรงน้ำ เราใช้กล้องส่องทางไกลนะคะ ก็มีบ้านคนด้วยนะ เอ๊ะ ดูเหมือนแบบว่าน่าจะมีคนอยู่นะ ไฟก็เปิดด้วย อืม แต่ก็ไม่เจอคนเลยนะ เฮ้ย หลอนน่ะ แปลกๆนะ เกาะแห่งเนี้ย เรารีบไปกันที่อื่นดีกว่าทุกคน อืม ยืดเส้นยืดสายได้นั่งเรือโจรสลัดได้เป็นกัปตันของโจรสลัด เรือลำนี้ฉันรักเหลือเกิน
เฮ้ยเฮ้ยยังว่าหัวหน้าเราก็เพ้อเจ้อไปเรื่อยปะ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ แต่นายได้กินอะไรไหมวะ
กินอะไรของนาย
กินตดฉันยังไงล่ะ
ฮ่าฉันจะบ้าตายกับลูกเรือพวกนี้เสียจริง เดี๋ยวหมวยจะให้ดูวิวรอบๆนะทุกคนนี่นะคะ พอซูมออกก็จะเป็นอย่างนี้ ว้าว เห็นพระจันทร์ เห็นดาว สวยมากๆ แล้วก็เห็นเกาะด้วย
หัวหน้าครับหัวหน้าเราเจอเรือขนส่งผิดกฎหมายอีกแล้วครับ
เฮ้ยทุกคนเจอเรือผิดกฎหมายอีกแล้ว เราต้องจัดการนะคะ เราจะไม่ปล่อยให้รอดไปได้ อุ๊ยติดติดติดแล้วมันจอดอะไรขอบเกาะวะเนี่ย ส่องดูดิ นี่ไง พวกผิดกฎหมาย ต้องไปจัดการนะคะ เราเป็นโจรสลัด เราต้องจัดการ แต่เราเป็นโจรสลัดดีนะทุกคน <laughs> จัดการ let's go จัดมันเลยลูกน้อง จัดการมันยิงมัน โอ้ย เดี๋ยว ลูกน้องไม่ทำอะไรเลย คือลูกน้อง <laughs> ลูกน้องไม่ทำอะไรเลย ทำไมลูกน้องไม่ยิงล่ะ มันยิงเรือเราแล้วเนี่ย โอ้โอ้ติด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 ทำไมขึ้นสีแดงแบบนี้แปลว่าอะไรอ่ะ อ๋อ ขอบเกาะนะคะ เราไม่สามารถไปได้ต่อ เราต้องกลับเรือนะ ผมบังคับยากมากอะทุกคน อย่าคิดว่าจะรอดไปได้นะ ลูกเรือจัดการยิงมัน โอ้ย คืออะไรเนี่ย เรือเราเนอะโอ้ย เรือเราจะรั่วไหมเนี่ย ติดอีกแล้ว ติดอีกแล้ว <laughs> หมวยบังคับเรือไม่เป็นนะทุกคน ต้องขอโทษด้วยนะคะ โอเค ตามมันไป จัดการมัน มันก็ติดเหมือนกัน เราต้องรีบไป รีบไป ยิงมันดิ ยิงมันเลย นี่ไงมันอยู่ขอบแล้ว ยิงมัน ทำอะไรลูกเรือไม่เห็นยิงเลยสักคนโธ่ไล่ออกไล่ออก แกไม่รอดแน่ย่าช่งพังเลย เรือจมแน่เลย เรียบร้อย เย้ ทุกคนตบมือ เอ้า เอาเฮ้ย เราจะดีใจทำไมมันยังไม่ มันยังไม่ล้มเว้ย มันยังไม่จม ตายแล้วเราไปต่อไม่ได้นะคะ มันออกเขตไม่ได้อ่ะโหฝากไว้ก่อนเถอะนะ อย่ากลับมาให้เห็นอีกล่ะ ออกไปเลย สุดท้ายเราก็ต้องปล่อยเรือลำนั้นไปอยู่ดี โอ๊ย ขอโทษด้วยนะทุกคน หมวยเล่นไม่เป็นน่ะ แล้วก็กดยิงไม่เป็นด้วย เพิ่งสังเกตว่ามันมีปุ่มให้ยิงด้วยอ่ะ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ ปล่อยผ่านไป เรือลำนั้นอ่ะ ถือว่าอนุโลมให้มันเนาะ เผื่อเขาจะปรับตัวกลับใจ เป็นคนดีละ ไป เราไปภารกิจต่อไปกันดีกว่า ตามลูกศรไปฮะ มีอีกลำหนึ่งแล้ว มีอีกลำหนึ่งแล้วทุกคน ต้องจัดการแล้ว มาอีกลำแล้ว แกไม่รอดแน่ ฉันมาแล้ว ฉันจะมาจัดการแก ย่า เดี๋ยวนะ แล้วมัน มันต้องกดอะไรวะ เฮ้ย เขาหันเรือหาเราด้วย แล้วก็ชนเลย เอื้อ ชนเลย เย้ ไม่ต้องยิงเลย จมไปเลย โคตรง่ายแบบไม่ต้องยิงเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยเฮ้ยมาอีกลำแล้วทุกคน จัดการโอ้โห ออกเขตไม่ได้ต้องรอให้เขามาหานี่พวกนายมาเลยมาเลยอ้าวฉันจะไปให้โง่ทำไมล่ะฉันก็ไม่อยากตายนะอีบ้า โหอะไรวะ ลูกผู้ชายซะเปล่าดูผมนี่ผมแม่งตัวเก่งเลยอ่ะขี่เรือหนีเฉยเลยพลาดแล้วทุกคนคือเขาหนีนะคะแล้วเราก็เลยเขตเขาไม่ได้นะเนี่ยเห็นไหมมันขึ้นสีแดงเงี้ยมันไปต่อไม่ได้มันติด โห มาเป็นหลายลำเลยทุกคนพวกทำผิดกฎหมายมันเยอะมากเลยทุกคนนะนี่ มาสามลำติดกันเลยเนี่ย อุ้ยเราไปไม่ได้นะทุกคนเฮ้ยมีลำหนึ่งจอดไปลำนั้นกันแต่ว่าลำข้างหลังอ่ะก็ยิงกันนะคิดว่าพวกเดียวกันนะเนี่ยก็ยิงกันเองด้วย มาลำนี้จอดอยู่ใช่ไหมฮ่าฮ่าฮ่าคิดว่าจะรอดหรอไม่รอดนะคะผมมาแล้วเอ๊ะ ไม่นะ อุ้ยมันเรียกพวกมันกลับมาทุกคนตายแล้ว สามลุมหนึ่งเหรอ ก็มาดิไหนคนอ่ะอยู่บนเกาะเปล่าอ๋ออยู่บนเรือนี่ไงมันออกเรือแล้วทุกคน อ่าจอดริมเลยเฮ้ยมันยิงเราแล้วเฮ้ยเราก็ยิงมันกลับสิลูกเรือจัดการ
โอ้โห ดูลูกเรือของหมวยซียังนั่งชมวิวกันอยู่เลยอ่ะ
<laughs> เย้ เย้วู้
รถ ผมต้องลาคุณแล้วผมจะไม่ได้อยู่กับคุณอีกต่อไปแล้วที่รัก แจ็ค แจ็ค
<laughs> กินเกินนะเรือลำนั้นก็จมไปแล้วนะทุกคนก็เหลืออีกลำหนึ่งที่เราต้องสู้นะอย่าคิดว่าจะหนีพวกเราได้เย้ ชนเลย เย้ ทุกคนชนะแล้วเป็นศึกที่ยาวนานมากๆดุเดือดสุดๆเลยอย่างมันนะทุกคน <laughs> แต่เรือยังไม่จมเลยนะ โอเคเราก็เดินทางมายาวนานมากๆแล้วนะคะก็เหมือนแบบว่าจะเช้าแล้วนะก็จะมีหมอกก็พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้วนะ โอ้ย เป็นการเดินทางที่ยาวนานมากๆเอ๊ะอันนั้นอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเล็กมาก เฮ้ยชนด้วย <laughs> อะไรอ่ะ
ไอ้มาชนแล้วไม่เห็นเรือหรือไงฟัวโอ้โห ปะโถ
เอ้าเล็กขนาดนั้นก็คิดว่าของเนื้ออะไรอ่ะไม่รู้ เรือโจรสลัดเยอะแยะมากมายเลยคือแบบยิงใครไม่ได้เลยนะคะหมวยกากมากอะ <laughs> หมวยเล่นไม่เก่งอะต้องขออภัยด้วยนะคะหมวยเล่นไม่เก่งจริงๆนะเพิ่งมาเล่นเลยนะคะ อาจจะมีเล่นขัดใจคนดูหน่อยนะคะต้องกราบขออภัยจริงๆนะคะ <laughs> เล่นเพื่อความสนุกนะคะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะโอเคคลิปก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเควันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนลาตัวหรือเลอตาเฮ้ลาตัวเฮ้พาพา <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หมวยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบาย